นะครับ
ทำไมต้องทำเสียงสั่นด้วย
เอาเสียงสั่นละฮะ
อากาศหนาวใช่ไหม
อากาศหนาวก็เราก็สามารถย้อนเวลากลับไปทำแก้ไขได้แล้วก็ พอเราไปแก้ไขปุ๊บเนี่ยมันก็จะส่งผลมาถึงปัจจุบัน แล้วแบบปัจจุบันจากที่จะเป็นแบบนี้ มันก็เปลี่ยนไปเป็นอีกแบบหนึ่งซึ่งแบบมันดีขึ้น แต่ว่าพอ เขาย้อนกลับไปอีกแล้วก็กลับมาอีกทีเนี่ยมันก็ ต้องรอรอลุ้นกันนะหลัง
อ๋อเหรอ
เจ็บหลังกล้ามกล้ามเนื้อหลังอักเสบครับ
ทำทำอะไร
ที่มันเกิดขึ้นไปแล้วได้แต่ว่าเราก็อยากจะ ให้ให้เราคิดดีๆนะครับว่าการที่เราทำอะไรลงไปเนี่ยมันมันมันคุ้มหรือยังมันโอเคหรือยังหรือว่าเราทุ่มเทกับตรงนี้หรือยังเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่า วันสุดท้ายเนี่ยเขาจะเดินจากเราไปเมื่อไหร่หรือว่าวันสุดท้ายจะมาถึงเมื่อไหร่ครับก็ ก็คือทำวันนี้ให้ให้ ให้หมดแม็กไปเลยเต็มที่เต็มที่กับชีวิตไปเลย
อืม
ก็คือแบบว่าก็ถ้าเรายังรักกันอยู่แล้วก็ทุ่มเทความรักให้ไปเพราะว่า เพราะว่าจริงๆเนี่ยถ้าคนมันแบบต่างคนต่างมีฟอร์มมันก็จะแบบ รอเวลายื้อยื้อเวลาใช่ไหมฮะมันก็จะแบบเล่นกระแสจิตเกมจิตอะไรเงี้ยมันก็จะไม่มีความสุขนะครับผมคิดว่า
อย่างที่เขาบอกว่าทำทุกวันให้ดีที่สุดนะเนาะ
ครับ
เพราะฉะนั้นก็นะก่อนที่วันสุดท้ายมันจะมาถึงมันจะมีหรือไม่มีก็แล้วแต่แต่วันนี้ต้องดีที่สุดใช่ไหม
ครับใช่แล้วครับ
อ่าสุดท้ายให้ฝากเพลงเลยดาวน์โหลดอะไรยังไง
ครับผมก็เพลงนี้นะครับเข้าไปดาวน์โหลดได้แล้วนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ทรูมิวสิก ดอท คอม นะครับหรือว่า ใครที่ใช้ซิม True Move อยู่แล้วก็กดไปที่สอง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 โทรออกแล้วก็บอกชื่อเพลงได้เลยนะครับแล้วก็ วันที่สิบสี่กุมภาพันธ์ก็จะลงใน iTunes แล้วก็สามารถโหลดใน iTunes ได้นะครับแล้วก็สิบกุมภาพันธ์นี้ เอ็ม วี ก็จะออนแล้วนะครับแล้วก็ส่วนตอนนี้มีแฟนเพจแล้วของ ของของเต๋าที่เต๋าเล่นด้วยนะครับก็เป็น ชื่อชื่อ เหมือนกับ ไอ จี แล้วก็ Twitter ก็คือเต๋าเพียงพอนะครับก็เข้าไป search ได้แล้วก็ไปคลิกไลค์ได้ครับผม
อืมงานการแสดงล่ะคะเต๋ามีให้ได้ชมกันไหม
งานการแสดงตอนนี้ก็เดี๋ยวรอละครทางช่องสามนะครับเรื่องคู่ปรับสลับร่างเดี๋ยวก็มารอลุ้นกันอีกทีหนึ่งว่าจะได้ลงจอเมื่อไหร่นะครับก็ฝากด้วยแล้วกันฝากติดตามสำหรับละครแล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายทำซีรีส์เรื่องใหม่นะครับชื่อเรื่องว่าแสนดี อย่างนี้ก็น่าจะถ่ายทำต้นเดือนหน้าก็ฝากติดตามด้วยครับแล้วก็ พอมาถึงเดือนเมษายนหลังสงกรานต์เลยก็จะมีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องอยู่ในโรงแล้วครับก็ชื่อเรื่องว่าเลิฟสุดจิ้นฟินสุโคยครับ
โอ้โหเรียกได้ว่างานเยอะทั้งงานเพลงงานหนังงานละคร
ครับผมฝากด้วยนะครับ
ดูแลสุขภาพด้วยแล้วกันนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
วันนี้ขอบคุณเต๋ามากนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณมากเลยนะครับฝากเพลงด้วยนะครับ
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ